เสียงอ่านพระไตรปิฎก แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ เรื่อง สมณสูตร ว่าด้วยพระนามของพระพุทธเจ้า ภิกษุทั้งหลาย หนึ่ง คำว่า สมณะ เป็นพระนามของพระตถาคต อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า สอง คำว่าพราหมณ์ เป็นพระนามของพระตถาคต อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า สาม คำว่า เวทคู เป็นพระนามของพระตถาคต อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า สี่ คำว่า พิสักกะ เป็นพระนามของพระตถาคต อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ห้า คำว่า นิมมละ เป็นพระนามของพระตถาคต อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า หก คำว่า วิมละ เป็นพระนามของพระตถาคต อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เจ็ด คำว่า ญาณี เป็นพระนามของพระตถาคต อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า แปด คำว่า วิมุตตะ เป็นพระนามของพระตถาคต อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า สิ่งใดที่ผู้เป็นสมณะ ผู้เป็นพราหมณ์ อยู่จบพรหมจรรย์พึงบรรลุ สิ่งใดอันยอดเยี่ยมที่ผู้จบเวท ผู้เป็นศัลยแพทย์พึงบรรลุ สิ่งใดที่ผู้หมดมลทิน ผู้ปลอดมลทิน ผู้สะอาดพึงบรรลุ สิ่งใดอันยอดเยี่ยมที่ผู้ได้ญาณ ผู้หลุดพ้นพึงบรรลุ สิ่งนั้นๆ เราบรรลุแล้ว เรานั้นเป็นผู้ชนะสงคราม เป็นผู้หลุดพ้น เปลื้องมหาชนจากเครื่องผูก เราเป็นผู้ประเสริฐ เป็นผู้ฝึกตนได้อย่างยอดเยี่ยม เป็นอเสขบุคคล ปรินิพพานแล้ว สาธุ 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 คำอธิบายจากเชิงอรรถ ปรินิพพานแล้วในที่นี้หมายถึง ดับกิเลสได้แล้ว พระสัทธรรมจากพระไตรปิฎก เล่มที่ยี่สิบสาม พระสุตตันตปิฎก เล่มที่สิบห้า ฉบับมหาจุฬา อังคุตตรนิกาย อัฏฐกนิบาต ทุติยปัณณาส เสียงอ่านโดยบัวสวรรค์